การบวชบ่แม่นของเฮ็ดได้ง่ายเด้ แล้วก็คนที่มีทุกข์ อกหักผิดหวัง จากชีวิตครอบครัวจากการงานจากเบิดทุกอย่าง ถ้าบ่เข้าหาธรรมมันเป็นอันว่าบ่มีความหมายหยังเลยในชีวิตของเขา ทุกข์ขนาดใดทุกข์ขนาดนั้นทุกข์เต็มที่แต่ว่าบ่มีทางออกก็คือว่าบ่เข้าหาธรรมนั่นก็เป็นอันว่า บ่มีความสามารถที่สิไปแก้เจ้าของได้ดอก เขาย่อมเวียนว่ายอยู่ในอบายภูมิหาที่สุดที่ประมาณบ่ได้ขนาดว่าได้กายมนุษย์ ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเป็นคนแล้วก็ยังบ่แสวงหาธรรมบ่หาที่ออกในการ ที่ให้เขาถึงที่สุดคือพระนิพพานบ่กลับมาเกิดอีก โทษ โชคชะตาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์โทษผู้อื่นออกนอกจากตน คนผู้จังสั้นนั่นน่ะสิหาอยู่หากินเฉพาะเจ้าของเองด้วยความเห็นแก่ตัวสุดขีดตนพอฆ่าฆ่าพอลักลัก เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างในความเห็นแก่ตัว แล้วเวลาเฮ็ดอิหยังบ่ได้แล้วทุกข์ถึงที่สุดมันบ่ได้ดังใจถึงที่สุด แต่ว่าบ่มีแนวทางออกคือว่าเข้าหาธรรม ความตกต่ำของ คำว่าคนของผู้นั้นสิตกลงไปสู่อบายเบิดบัดนี้ นั่นแหละ <coughs> มีอย่างตัวอย่าง สมัยหนึ่งพระโมคคัลลา เพิ่นมา ถ้าสิพูดถึงตอนนี้ ใน ภูเขาคีรีในบรรพตคือสระบุรีนั่นแหละ นายนั่นชื่อว่า นายฆาตกร เขาเขียนให้สวยงามว่านายฆาตการที่จริงนั่นเป็นโจรเด้ เป็นโจรโหดเหี้ยม มักฆ่าคนฆ่าสัตว์ นายฆาตการเขา เขียนไว้ว่าเป็นตะมวนแท้บ่แม่น บุรุษผู้ฆ่าคนนายฆาตกรอันนี้ พระโมคคัลลาเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาทรมานเอาแต่ว่าบ่แม่นอุปนิสัยของพระสาวก ที่สิทรมานได้ ก็เลยกลับคืนไปเว้าให้พระพุทธเจ้าฟังโอ้นายฆาตกรโหดเหี้ยมอำมหิต <coughs> ยิ่งอกหักยิ่งผิดหวังจาก หลายๆอย่างที่บ่ได้ดังใจ นั่นสิยิ่ง ไล่ฟันแทงคนมากมายเลยพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าเลยเสด็จมาเอง ที่เฮาเห็นที่มาของคำว่าพระพุทธฉาย อยู่สระบุรีนั่นแหละพระพุทธฉายเป็นที่มานำบอกว่าบ่แม่นอุปนิสัยของเธอโมคคัลลาคนผู้นี้มุ่งพอกรรมเกี่ยวกันกับเฮาหมายถึงพระพุทธเจ้าว่า เป็นพุทธวิสัยยังทรมานได้ พุทธเจ้ามาก็เลยมาทรมานแสดงความผิดความถูก แสดงความหลายๆอย่างให้ฟัง ในสุดท้ายก็ยอมลงให้แก่พุทธเจ้าสติขึ้นมาอยู่กับตัวเอง ขึ้นมาพิจารณาความผิดความถูกของเจ้าของเอง ขึ้นมาพิจารณาความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเอง นายฆาตกรผู้นี้ บ่มีผู้ใดเอาชนะเพิ่นได้ บ่มีผู้ใด ก็เลยเกิดกลายเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งจองหอง ว่าบ่มีผู้ใดทำลายได้ แต่ว่าถูกพระพุทธเจ้าทรมาน โดยฤทธิ์ของเพิ่น ติงบ่ได้ ขยับโตบ่ได้ ถูกพันธนาการไว้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ นั่นแหละเลยเข้าใจคำว่าทุกข์ทรมานที่เฮาไปทุบตีฆ่าทำลายผู้อื่นมานี่เป็นแบบนี้เนาะนี่ เนี่ย พุทธเจ้ามัดไว้เด้ เพิ่นก็ใช้ฤทธิ์ของเพิ่นนั่นแหละมัดไว้ เฮ็ดจั่งใดก็สู้บ่ได้ ก็เลยเข้าใจทรมานตัวนี้ คือว่าทุกข์ถึงที่สุดแล้วคนเฮา ถ้าบ่เข้าหาธรรม บ่เห็นความผิด บ่เห็นความถูก คนผู้นั้นสิตกต่ำลงสู่อบาย พุทธเจ้าเพิ่นก็ให้วิธี คือให้ระลึกนึกถึงบาปกรรมทุกข์โทษที่เจ้าของเฮ็ดมา ฆ่าคนมาเท่าใด ฆ่าสัตว์มาเท่าใด ทรมานคนมาเท่าใด ในเมื่อตัวเองถูกทรมานเอง นี่แหละคือความรู้สึกของบุคคลที่เฮาไปฆ่า ไปทรมานเขา ไปทุบตี ไปทำลายเขา ความรู้สึกตอนนี้ เธอเนี่ยบ่อาจสามารถที่ทำลายตถาคตได้เลย เอา ดาบในมือก็ขยับบ่ได้ แข้งขาก็ติงบ่ได้ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ บัดนี้สติเพิ่นเลยกลับขึ้นมา มาระลึกนึกถึงบาปกรรมทุกข์โทษของเจ้าของเอง ในที่สุดแล้วก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นั่นแหละทุกคนที่บอกว่ายังมีโอกาสทุกๆคนนั่นแหละ เว้นไว้แต่อนันตริยกรรมห้า ทุกคนหันมาพิจารณาตัวเองได้ทั้งเบิด ถ้าเฮาพิจารณาตัวเองได้แล้ว สัมมาทิฏฐิก็เกิด มีความเห็นตรงถูกต้องโดยชอบธรรม เห็นตามความเป็นจริงโดยประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง ว่าเฮาเนี่ยสิไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เอาความรู้สึกเขาใส่สู่ความรู้สึกเฮา แล้วมันก็เห็นตามความเป็นจริง โอ้ มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไป <coughs> แม้ฆาตกรนี่ ในสุดท้ายแล้วก็เลยเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ก็เลยคิดถึงว่าขอเสด็จหรือว่าขอติดตามพระพุทธเจ้ากลับไปอยู่เชตวัน แต่พระพุทธเจ้าว่าบ่ต้องไป ให้เธออยู่นี่แหละ เพราะว่ามันสิเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างเกิดขึ้น นะ ก็คือว่าคนโหดเหี้ยมขนาดนี้ เป็นฆาตกรฆ่าคนขนาดนี้ ก็ยังสามารถเปลี่ยนใจได้ในการเคารพนับถือพระพุทธเจ้า และสามารถบรรลุธรรมได้ เธอจงรับสภาพ เข้าใจว่า รับสภาพกรรมเก่าที่เธอทำไว้ กรรมเก่านี่เธอสิชดใช้เฉพาะในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว หมายความว่าเพิ่นให้แสดงธรรมอยู่แถวนี้ ให้เผยแผ่ธรรมอยู่แถวนี้ เพราะคนนั้นซังเพิ่นอยู่แล้ว คือกันล่ะกับโจรองคุลิมาล แต่เพิ่นหังบ่มีในบันทึก บ่มีในบันทึกในพระไตรปิฎกซื่อๆ แต่ว่ามีในบันทึกในที่ต่างๆ มีอยู่ มีบันทึกอยู่ หังเป็นบันทึกในที่ต่างๆ เป็นเรื่องเฉพาะ นั่นแหละจั่งว่า ที่นี่พอพระพุทธเจ้าสิเสด็จไปก็เลยพระเจ้าข้า ขอที่เคารพบูชา ขอที่เป็นอันเป็นเครื่องระลึกแน่พระเจ้าข้า พุทธเจ้าก็เลยเฮ็ดพุทธฉาย สายรูปเจ้าของเอง นี่แหละที่ว่าอยู่หน้าผาในพุทธ ไอ้สระบุรีนั่นแหละ ที่วัดพุทธฉายนั่นแหละ นี่คือที่มาของพุทธฉาย นี่พุทธเจ้าเพิ่นเสด็จมาในอัน เรียกว่าสุวรรณภูมินทวีป บ่แม่นประเทศไทยดอกตะกี้มันทันได้แยกย่อยแบบนี้ สุวรรณภูมิเขตสุวรรณภูมินทวีป คือที่มาของคำว่าไอ้พระพุทธฉายเดี๋ยวนี้ แต่เฮาสังเกตเบิ่งโลดฝนตกน้ำไหลลงก็บ่ไปลบอันรูปเพิ่นเด้ และการบันทึกถ่ายภาพมันก็มีมาแต่พุ่นแหละจักเพิ่นถ่ายด้วยวิธีใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าก็ยังอยู่เท่าซุมื้อนี้เด้ล่ะเนาะ นั่นแหละ นายฆาตกรนี่ก็เลยเกิดกลายเป็นพระอรหันต์ไปแล้วต่อมามีนายพรานอีกผู้หนึ่งเป็นนายพรานผู้โหดคือกันนี่ก็ดี ก็อยู่ภูเขาสุวรรณคีรีบรรพตอันเก่านี่แหละแต่ว่าอยู่คนละลูกเพราะว่าภูเขานี่มันยาวเนาะ มันยาวเนี่ยนายนี่บ่ได้ฆ่าคนแต่ว่าเป็นนายพรานล่าสัตว์ เป็นนายพรานล่าสัตว์ <coughs> นายพรานผู้นี้ก็คือกัน หาล่าสัตว์มื้อหนึ่งยิงกวางกวางมันบ่ตายแล่นไป แล่นไปกวางนำเพิ่นก็นำกวางตัวนั้นไปกวางนั้นไปลอยไปเลียน้ำอยู่ในฮอยพุทธบาทแต่ว่าบ่ทันได้มีผู้ใดฮู้ว่าเป็นพุทธบาทดอก บ่ฮู้ว่าเป็นรอยพุทธเจ้าดอกมันก็เอามาเลียแผลมันก็หาย แล้วก็มีกำลังแล่นหันกว่าเก่าอีก นายพรานก็เป็นนายพรานโรคเรื้อนพร้อม เป็นขี้ทูด ผู้นั้นก็ดี ก็เลยไปสังเกตเบิ่งเอ๊ะน้ำอยู่ในบ่อนี่มันแม่นหยังนะ ก็เลยเอาน้ำนั้นมาอาบมา ลูบหัวลูบแข้งลูบขาเจ้าของโรคเรื้อนโรคขี้ทูดมื้อนั่นแหละหาย นั่นแหละนี่ก็เป็นการค้นพบอันหนึ่งในรอยพุทธบาท เกี่ยวเนื่องกันได้กับพระฆาตกรนั่นนี่พระฆาตการ ตะกี้เราเป็นฆาตกรบัดนี้ใส่ชื่อให้เราใหม่ซะเราเป็นพระอรหันต์แล้ว ให้ทุกคน มี อันใดอันหนึ่งที่เป็นเครื่องระลึกหรือว่าเป็นที่มา ต้นกำเนิดของอันพุทธฉายอันหนึ่ง นี่ก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่องของรอยพุทธบาทกับไอ้นายพรานก็คือกันนี่ก็เป็นที่ระลึกเป็นที่มาอีกอันหนึ่งถ้าบ่เว้ามันสิลืมเพราะว่ามันบ่มีในพระไตรปิฎกมันสิมีมาในบันทึกต่างๆแต่พระอรหันต์อีกองค์หนึ่งที่ถ้าเฮาว่า ถ้าเฮาสิเว้าว่าสมัยนี้ว่าเป็นคนไทย นี่พระ ฆาตการนี่องค์หนึ่งแล้วก็พระปุณณะองค์หนึ่งพระปุณณะเป็นคนใต้ ก็พูดถึงว่าเป็นคนใต้ เพิ่นไปค้าขาย ในเขตภาคใต้นั่น เอิ้นว่าเขตภาคใต้หม่องมันเกลือหลายแม่นบ่ แต่ว่าทางเมืองกาสีทางเมืองอื่นๆอันเป็นพาราณสีเมืองกาสีเมือง ทางที่พระพุทธเจ้าอยู่น่ะอึดเกลือเด้ บ่มีเกลือกินเกลือสิเป็นของที่มีราคามากเด้ละของราคาแพง พระปุณณะ ก็เลยพากันไปค้าขาย มีปลีกล้วย มีเกลือ มีหมากพริก มีหยังหลายอย่างละ ขี้นงขี้หนูพร้อมมาละ พริกขี้หนู บ่แม่นขี้หนู มันคนละเรื่องกับพระอันนั้น พระปากบ่ดีอันนั้น <laughs> คนละเรื่อง พอแต่ไปได้ยินได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยถาม ว่ามาจากเมืองใด เมืองอัน สุนา สุนา หยังหลายลืมชื่อกันละ ว่าสิเว้าก็เลย <laughs> แต่ในเผ่านั้นที่เฮายังหลงเหลืออยู่ คือเผ่าซาไก่กินคนแม่นบ่ เพิ่นก็อยู่แถบติดกันกับตัวนั้นแหละ อยู่แถบติดกัน คือภาคใต้เฮานั่นแหละ เผ่าซาไก่นั่นน่ะ ที่ยังมีอยู่นี่แหละ มันยังมีเค้าโครงให้เฮาพอได้เห็นอยู่เด้ บ่ได้ปะล่ำปะล่าปานใดเด้ มันเป็นของจริงอยู่ เพิ่นไปค้าขายกับน้องชายเพิ่นพระปุณณะนี่ หลวงพ่อบุญ ว่าง่ายว่าหลวงพ่อบุญซะ ภาษาเฮาว่าหลวงพ่อบุญ ภาษาบาลีว่าปุณณะ ปุณะ จั่งซั้น เมื่อเพิ่นถามว่าเอาเกลือมาขาย ได้กำไรเท่าใด ได้แบบใดแบบใด ถ้าขายนี่แล้วสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ไล่เบิ่ง ถ้าเฮ็ดนี่แล้วสิไปเฮ็ดหยัง เฮ็ดนี่แล้วไปเฮ็ดหยัง ก็เลยว่าการทำมาหากินหรือว่าการเลี้ยงชีพหรือเรื่องของตัณหาหาที่สุดไม่ได้ นั่นแหละเพิ่นก็เลยบรรลุธรรม ก็เลยขอบวช ทีนี้พอแต่เพิ่นบรรลุอรหันต์ก่อนที่สิบวช หมายถึงคราวเดียวนั่นแหละ แต่ว่าได้บวชในมื้อนั้น เข้าใจบ่ล่ะ ได้บวชในมื้อนั้นเด้ บ่แม่นหลายๆมื้อ ก็เลยบวชในมื้อนั้น ก็เลยว่าขอพระพุทธเจ้าเว้าเรื่องราวเมืองอิหยังกะ อันเมืองกินคนนั่นนะ ประเทศกินคนนั่นนะ พวกเผ่าซาไก่เฮาที่เอิ้นมีชื่อหลงเหลืออยู่เดี๋ยวนี้ว่าเป็นพวกภาคใต้พวกกินคนอยู่นั่นนะ เมืองอันสุนารันทกะ เมืองนั้นเป็นมนุษย์โหดร้าย เป็นบ่ว่าสัตว์บ่ว่าคน มักกินมักฆ่าคน ขออาสา เพิ่นว่าขออาสา พระเจ้าว่าให้ผู้ข้าเนี่ยไปอยู่เมืองนั้น ถ้าเธอไปเดินไปอยู่เมืองนั้น ถ้าเขาด่าทำลายเธอแล้วสิเฮ็ดจั่งใด ก็ดีกว่าเขาฆ่าตาย ถ้าเขาฆ่าพวกเธอตายก็ดี แต่พวกเธอสิคิดจั่งใด เว้าลัดเอาเด้ ที่จริงมีหลายคำถามอยู่ เว้าลัดเอา ถ้าเขาฆ่าตายเธอสิเฮ็ดจั่งใด ก็ดีละ ดีเหมือนกัน จั่งบ่ได้เป็นภาระมาก นี่ เขาเจ้าสรุปเอาแต่หม่องสิพ้นทุกข์อย่างเดียวเด้ มันหยังกะซ่าง โดยความเพียร โดยความอดทน โดยหลายๆอย่างนี่ เขาเจ้าเลยบ่ได้ย้านความตายเด้ บ่ได้ย้านทุกข์ บ่ได้ย้านยาก บ่ได้ย้านลำบาก บ่ได้ย้านอดหิว อดอยาก ถูกทุบตีทำลาย บ่ย้านจักอย่าง ถ้าคนชนทั้งหลายเหล่านั้นฆ่าเธอกินเฮ็ดจั่งใดนั่น ก็ดีเหมือนกันพระเจ้าข้า จึงบ่มีภาระมาก เพราะขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก เนี่ย คือยอมให้เขาฆ่านั่นแหละ จั่งบ่ได้อยู่โดน จักว่าล่ะ จั่งบ่ได้ทุกข์ทรมานโดน จั่งบ่ได้กินข้าวโดน ซั่น หมายเอาทุกอย่างนั่นแหละ ทุกอย่างที่เฮามารวมลงนี่คือบ่อยากให้ทุกคนกลับมาเกิดอีก ความหมายทั้งเบิดนี่ที่ว่ามานี่ ให้เห็นทุกข์ ให้เห็นทุกข์ของความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเองนะ ให้เห็นตัวนี้ คือว่ามีวิธีปฏิบัติพระอีกองค์หนึ่งนะ อันนี้เว้าถึงว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาประเทศไทยบ่ เสด็จมาดูที่สุดคือกันล่ะ บ่ที่สุดดอก ก็คือมาหลายครั้ง ทั้งที่มีในบันทึกและบ่มีในบันทึก คำว่าบันทึกโดยพระไตรปิฎกนะ ก็มีแต่ว่าสุวรรณประเทศ หรือสุวรรณภูมิประเทศ นี่คือมีในบันทึก แต่เฮาสิเว้าพระอรหันต์ที่เป็นคนไทยในเขตนี่มีอยู่ มีหลวงพ่อบุญกับหลวงพ่อฆาตการนั่นแหละ สององค์เป็นตัวอย่างไว้ เพิ่นก็ไปโปรดเอาเมืองเผาซาไกนั่น เขาก็เป็นคนอ่อนน้อมลงหลายเด้ แต่มันยังหลงเหลือที่เป็นมิจฉาอยู่นิดหน่อย นี่แหละที่เหลือไว้นะ เหลือไว้ <coughs> เพิ่นก็สร้างประโยชน์มาก อย่างว่าเฮ็ดความ มีความเห็นผิดเป็นความเห็นถูกได้ พระสงฆ์เฮาสิปกป้องโลก ปกป้องแบบนี้ ปกป้องโดยการให้คำแนะนำหลายๆอย่างนั่นแหละ ที่เฮาบ่ทันเข้าใจลึกซึ้ง อธิบายยาก <laughs> อธิบายยาก ที่พระพุทธเจ้าก่อนที่ปรินิพพานเพิ่นบอกฝากพระสงฆ์ทั้งหลายไว้ ฝากหมู่พระสงฆ์ทั้งหลาย ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงเป็นผู้ปกป้องโลก โดยเอาพระวินัยเป็นเครื่องปกครองเจ้าของก่อน แล้วพระวินัยสิมาปกป้องตน เมื่อตนได้รู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว พระสงฆ์ทั้งหลายจงช่วยกันรักษาปกป้องโลก หลายอย่างนะครับว่าปกป้องโลก ก็เป็นตัวอย่างหลายอย่างนั่นแหละ <coughs> พระบางองค์เพิ่นสำรวมระวัง บัดนี้ อันนี้สิเป็นมีในพระไตรปิฎกอยู่ดอก ตั้งแต่เพิ่นบวชมา 60 ปีนั่นน่ะ เพิ่นบ่เคยแหงนหน้าเบิ่งหยังเลยเด้ แล้วเพิ่นไปอยู่แต่ในถ้ำ แต่ว่ามันมีที่มาอยู่ พระองค์นี้ไปได้ยินฟังธรรมแล้ว บ่ทันได้บรรลุ แต่ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิกลับใจใหม่ปึ๊บนี่ มีลูกมีเมีย แล้วสิมีลูกน้อยอยู่จัก 7-8 เดือนนี่แหละ แล้วก็ลักหนีไปบวช เมียก็อุ้มลูกนำไปนี่ พอตาไปบวชแล้ว เมียก็เอาลูกน้อยไปนอนไว้ทางหน้า เพิ่นนั่งสมาธิอยู่ แต่ว่าล่ะ มันก็ไห้แง่แง่อยู่ โดยความอาลัยเห็นบ่ โดยความห่วง หลิ่วตาเบิ่ง นั่งหลับตา หลิ่วตาเบิ่ง หลิ่วตาเบิ่ง ถ้าเฮาบ่อาจสามารถตัดไล่นี้ได้ ถ้าจะตาย ตายครั้งนี้ตายสุดท้าย ต้องบ่เกี่ยวกับผู้ใดอีกนะ แล้วก็หลับตา นางอันผู้เป็นเมียนั่นแหละ โอ้ บ่สนอีหลีเนาะ เลยอุ้มลูกหนี จักว่าล่ะ เพิ่นก็เลยเห็นโทษ โทษแห่งการคลุกคลี โทษแห่งการคลุกคลีในการเห็น ในการได้ยิน ได้ฟัง ได้ดมกลิ่น ลิ้มรสสัมผัส ได้กระทบกระทั่ง เพิ่นเลยหนีไปอยู่ในถ้ำผู้เดียว ที่มาของเพิ่น ตลอดนั้นมาเพิ่นเลยเดินย่างก้มอยู่จั่งซั้น บ่ฮู้จักไผ ฮู้จักว่ายามนี้เป็นยามหนาวจั่งซี้ก็ฮู้แต่ว่าความรู้สึกทางกายว่าหนาวว่าร้อน ต้นไม้อันนั้นอันนี้บ่ฮู้จัก มีแต่ว่าดอกไม้หล่นแล้วเป็นจั่งซี้ นี่เป็นจั่งซี้ เสียงก็ซาลือต่างๆ เลยเข้าไปสู่ในเมือง พระราชาเลยทดลองเบิ่ง นิมนต์แล้ว นิมนต์แล้ว นิมนต์อีกก็บ่มา จนถึงที่สุดเพิ่นบรรลุ บัดนี้เพิ่นบรรลุธรรมแล้ว ก็เลยหาวิธีใช้กุศโลบายในการที่อยากใส่บาตรเพิ่น อยากใส่บาตรพระองค์นี้ เพิ่นอยู่ในถ้ำ 60 ปี เพิ่นอยู่ แล้วก็หม่องเพิ่นย่างจงกรมก็อยู่แค่ปากถ้ำเท่านั้นเด้ อยู่แค่นั้น กักบริเวณตนเองเลย อยู่ส่ำนั้น นั่น <coughs> แหละ เขาเลยจับเด็กน้อยเป็น 10 คนพุ้นล่ะ มัดไว้ <laughs> มัดแม่มันไว้ ขังแม่มันไว้ บ่ให้กินนม แล้วให้ทหารน่ะมาบอก ให้ทหารมาบอกว่าหลวงพ่อ ตอนนี้เด็กน้อยถูกพระราชานั่นจับ สิเอาไปฆ่าไปแกงแนวใดไม่รู้ บ่ได้กิน ไห้แซวๆ อยู่ ลูกกับพ่อกับแม่พลัดพรากกันจั่งซั้น ขอพระคุณเจ้าไปนิมนต์โปรดแหน่เถิดนะ เพิ่นจั่งไปเด้ มีเหตุเด้ เพิ่นจั่งไป เพิ่นบ่ได้ไปโดยลาภสักการะเด้ ว่าพระราชานั่นเตรียมของสิถวายบักหลายอย่างเลยล่ะ แต่ว่ามีเหตุว่าปกป้องโลก เข้าใจว่าปกป้องโลก ปกป้องชีวิตคนสัตว์หยังก็ว่าไป เพิ่นจั่งไป <coughs> เพิ่นจั่งไปแสดงธรรม ที่จริงพระราชาเนี่ยเป็นผู้มีความศรัทธาในพระศาสนาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากใส่บาตรพระองค์นี้ เขาซาเขาลือว่าเพิ่นเป็นอรหันต์ ที่จริงเพิ่นบ่ทันได้เป็น บาดตัดสินใจสุดท้าย ตอนพระราชามาจับเด็กน้อยขังไว้ในมื้อเดียวนั่นแหละ ให้มันอดนมมันนะ เพิ่นก็บรรลุ เพิ่นบรรลุแล้วเพิ่นจึงออกไปพบผู้คนได้ เพราะว่าเพิ่นตัดอาลัยความผูกพันเกี่ยวข้องกับเบิดทุกอย่างได้แล้ว เพิ่นเลยไป ที่ไปเนี่ยบ่ได้ไปเพื่อลาภสักการะ บ่ได้ไปเพื่อว่าบุคคลใดผู้หนึ่งมาศรัทธา ไปเพื่อความว่าแว่วๆ มาว่าพระสงฆ์เราจะช่วยกันปกป้องโลก จักว่าล่ะ นั่นแหละ ฟังเอา บอกส่ำนั้นแหละ พอ